遥か未来へ今駆け出したんだ。いつの日かページの続きが今日、君という希望という。
Snowboltz ร้านขาย Robux rate 5 ถึง rate 10 มีทั้งระบบกลุ่มและ ID Pass และอย่าลืมที่จะใส่โค้ดPARIWATRBX กันด้วยนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม PARIWAT Roblox นะฮะวันนี้นะครับเราอยู่ใน map โจโจ้ที่มีชื่อว่า Stand Testing นั่นเองนะครับผมก็แบบนี้นะครับเป็นแนวสุ่ม Stand ฟรีนะครับผมแล้วก็เป็นแนวที่ทุกคนอาจจะชอบพอสมควรเลยนะไม่รู้ว่ามัน support บนมือถือหรือเปล่านะครับนะแล้วก็เซิร์ฟ VIP ก็สร้างฟรีด้วยเช่นกันนะครับแบบนี้นะเพิ่งเปิดมาได้ประมาณ2วันเองนะครับถือว่าแจ่มนะซึ่งเป็นแบบใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมสุ่ม Stand เนี่ยทุกคนอาจจะชอบเลยก็ได้นะถ้าผมโชว์ Stand อ่ะคือ Stand เนี่ยเราไม่สามารถหาตาม map ได้นะครับให้เรามาซื้อที่นี่เท่านั้นนะครับเป็น shop craft นั่นเองเนาะเนี่ยเข้ามาในนี้นะครับกดซื้อกับคนนี้ไปถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วยละกันเพราะว่า map นี้ไม่มีปุ่มปิดเสียงนะครับมีแต่เสียงเพลงนะครับอันตรายนะครับเสียไปแล้วกันอะไม่รู้ว่าดังไปหรือเปล่าเราเอาออกก่อน ทุกคนเราดู Stand นะ เป็นไง อันแน่อยากเล่นนะดิเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับดูดิโตโคตรเท่ เป็น Stand ตัวผู้หญิงนะครับผมนะเดี๋ยวลองใช้ดูดิ เนี่ยเอฟเฟกต์มันสวยมากนะทุกคนเอฟเฟกต์ถ้าต่อยอะไรอะ smooth มาก หยุดเวลาได้ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ปลาหมา what the fuck เฮ้ยโอ้ นะครับมันมีหลาย Stand เลยนะเราต้องสุ่มหาดูดีๆครับ ไอจุดแดงๆตั้งหลายแหล่แถวเนี้ยคือมันจะเป็นที่จุด item เกิดนะครับผมนะที่เขา mark ไว้ให้นะถือว่าแจ่มนะครับ เรา re Stand ก่อนดีกว่า อ่าฮะแค่ re Stand น่ะ ปึ๊บ Star Platinum อีกแล้วไม่เอาได้ไหมเอาตัวอื่นน่ะขออนุญาตปิดเสียงเกมก่อนนะเสียงมันดังมากเลยอะ สำหรับผมนะ อ่ะแล้วผมก็ bug เลยเนี่ย <laughs> bug ใช้ crafting bug ซื้อของไม่ได้ Star Platinum เลือดตั้ง200อ่ะถือว่าเยอะนะเนี่ยเขามีบอกโอกาสเกิด item ด้วยนะครับมีแบบ shiny ด้วยเอยโจโจ้บัตเลเคียมไดอารี่ Dark Knight โอเว่นคริสต์มาสอะไรก็ไม่รู้นะครับมีเยอะแยะเลยนะ spawn rate นะครับเดี๋ยวเราต้องไปสุ่มก่อนเอ้ย ไม่เลยวิ่งก็ไม่ได้นะเกมนี้ถ้าวิ่งได้นี่มึง ยอด เป็นเกมที่ดีโคตรๆโอเค อึบสุ่มไป สุ่ม มันมี The World ด้วยอ่ะ The World น่ารักมากอยากได้ The World น่ะ เสียบสิ โอเคอะไรโกเอพิเลียสเหรอ นี่คือหน้าโกเอพิเลียสโต นะครับ เปิดเสียงนั่นก่อน ต้นไม้เจ๊ ถ้าเก๊ก ฮิว กด BY อ๋อนี่ฮิวตัวเองโอเค เอาเดอะโวอ่ะเดอะโวน่ารัก จะเอาเดอะโว โลคาคาฟุตเลยไป ไม่รู้ว่าเสียงเกมมันดังไปหรือเปล่านะผมพยายามพูดกบเสียงอยู่ อ่ะแล้วผมก็บั๊กอีกแยะกดอันนี้ไม่ได้ <laughs> มาแล้ว ปึ๊บ เฮ้ยได้แล้ว The World ว้าวอันนี้เป็น The World Diego นะครับ มูด้า ปามีดได้ด้วย มีปืน มูด้ามูด้ามูด้า โอ้ อันนี้อะไรมีที่เก็บ Stand ด้วย นี่เราเก็บไม่ได้มัน bug <laughs> retry เอ้ยตอนตายเป็นเสียง retry อยู่ด้วย เป็นเสียงไอ้เนี่ยเสียงตอน เป็นเสียงตอนนี่เสียงตอนตายของแบบของเกมโจโจ้โอเวอร์เว่นนะไอเอา ซับสโตเลสใช่กูจะเก็บ Stand โอเคเอ้ยเก็บ Stand ได้ว่ะเราจะเก็บ Stand แรๆไว้เว้ยจะได้ไม่ต้องมานั่งหาขี้เกียจหา เนี่ยแล้วผมก็ bug อีกแล้วชิเน่ map เอา map ยังไม่สมบูรณ์นะครับก็ bug มี bug อะไรเยอะแยะก็ไม่ต้องคิดมากนะทุกคนนะเราจะว่าเกมเขาไม่ได้นะเพราะว่าเกมเขาก็เพิ่งทำนะครับเราไม่มีสิทธิ์ว่าเด็ดขาดถ้าเกมแบบเปิดมานานๆแล้ว bug นี่อันนี้หน้าอยู่ <laughs> หน้าโดนรูปคมนะ Star Platinum อ่ะไม่เอาอ่ะ The World หายากขนาดนั้นเลยเหรอวะฮะอยากได้ The World อ่ะไอ้ไอ้ไอ้ยายา ตื้อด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 ื้อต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 ื้อดื้อดื้อ อึ๊บสั่งไป เสียบ โอ้ Star Platinum ไม่เอาแล้วได้ไหมฮือ เราจะสุ่มใหม่เพราะเราเกลือนนะเกลือนไม่ใช่เกลือด้วยนะเกลือน เกลือนแบบกระดกลิ้นด้วย <laughs> โอ้ยแย่แล้ว แอโร่สุ่มไป โอ้ยตัวเดิมไม่เอาตัวเดิมแล้วเอาตัวใหม่ได้ไหม ไหนเดอะโวอ่ะอยากได้เดอะโวอ่ะ จะเอาเดอะโวอ่ะไม่ได้กูนอนไม่หลับ เอ้ยได้แล้วโอ้พูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะ เจ็ดโอ้ยน่ารัก ไหนลองเซตสิ เอาตัวเดียวมีเสียงมูดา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 นะ โอเร กดแล้วได้อีก น่ารัก ไอ้ไอ้ตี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  เมื่อดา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  โอเร อย่าอย่าอย่า อย่า เจ๋งนะครับตัวนี้รู้สึกว่าถ้าเราอยากจะได้มันมี Stand แบบ The World Get High นะทุกคนไอ The World เป็นสีม่วงอ่ะทุกคนแต่ว่ามันต้องหา item ของมันเว้ยผมไม่รู้ว่ามันหาตรงไหนนะ หาตรงไหนวะ นี่ โอเค นะครับ ผมว่าถ้าเราจะหา item มันผมว่าเราก็เสียเวลาหาไปมากพอสมควรเดี๋ยวเราลองเดินหาดูอาจจะมีอะไรเกิดก็ได้นะเพราะว่าเรา on มาประมาณ13 นาทีแล้วนะ หรือว่าจะไม่มีจริงวะอาจจะไม่มีก็ได้นะ มีบอสเกิดด้วยนะครับเกมนี้ อยู่เวลาได้ไหม How to ใช้รถ roller ใช้ไม่ได้เหรอ เฮ้ย โอ้
時は動き出す。
มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ โอเคครับผมสำหรับ map Stand Testing ก็มีประมาณนี้เลยละกันเนาะก็เล่นดูคร่าวๆนะครับก็สำหรับใครที่อยากดู Stand เจ๋งๆก็มานั่งสุ่มเอาเองเลยนะครับก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยละกันขอบคุณที่ทุกคนมารับชมนะครับผมนะมีลูกมีลูกบอกมีหลานบอกหลานนะครับเอามาให้เล่นแบบนี้กันเยอะนะครับ <laughs> เกินไปเจอกันครับบ๊ายบายจ้า